ก็ สวัสดีนะครับสำหรับพี่ๆที่รอ Ragnarok Landverse Server ไทยเปิดนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันแรกนะครับพี่เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากตามมาเล่นนะครับ ก็สามารถตามมาเล่นได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็นะครับสำหรับ Ragnarok Landverse นะพี่ก็ยัง Pay to Win นะครับ ก็ยังให้บริการในระบบเติมเงินด้วยเปิดวันแรกพร้อมกับเกมเลยนะครับ สำหรับช่องทางการเติมเงินนะครับของ Pay to Win ก็จะมีตามนี้ได้เลยนะครับพี่นะสำหรับพี่ๆที่ต้องการจะเติมเงินนะครับเนาะก็สามารถเข้ามาได้ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ นี่ของหน้าเว็บเองนะครับ แล้วก็เลือกที่ช่องเก็บของก็ได้เนาะมันจะมี ID นะครับข้างบนนะครับ ใช้เป็น ID นะครับพี่ ID ที่เราล็อกอินเข้าเกมปกตินี่แหละครับ เราก็จำ ID ของเราตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าเว็บของ Pay to Win เนาะก็เนี่ยนะครับ เราคลิกเข้าไปที่Ragnarok Landverse นะครับ ก็ สามารถเลือกเติมราคาต่างๆ ได้เลยในราคาพิเศษนะครับของ Pay to Win Top Up แล้วก็เรากรอก ID เกมเมื่อกี้นะครับ ที่เราจดจำไว้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับเนาะแล้วก็เลือกแพ็คนะครับที่เราต้องการเติม ในส่วนของแพ็คตรงนี้นะครับ เราก็ เนี่ยเลือกปุ๊บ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 ใช่ไหมแล้วเราก็จ่ายได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือช่องทางการเติมวิธีแบบเราใช้เครดิต เราคือเติมเครดิตเข้าไปก่อนนะครับ ตอนแรกกับเราสามารถเลือกแพ็คนะครับ ที่จะเติมแล้วเราก็ กดซื้อทันทีก็จะเป็นสแกนผ่าน mobile banking นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆสะดวกเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เติมเงินกับ Pay to Win ก็อย่าลืมนะครับ พี่ใส่โค้ด SNOW นะครับ SNOW ตัวใหญ่ให้ผมด้วยก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยเนาะเดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
1, 2, 3, 4.